ขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
ไป เราจะไปไหนกัน ไปไหนนะ อ๋อไปดูควาย ไปดูไปจับโก แล้วก็ไปหาเจี๊ยบเจี๊ยบ
ขาวคือไข่ของอะไรลูก
ขายของอะไร
เป็ดถูกต้องค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เด็กๆค่ะ
ให้โซโซด้วยได้ไหม ให้โซโซด้วย ไหนขออีกได้ปะ นี่โซโซตัวนี้โซโซตัวนี้ลูกโอ้โหน้องยังไงโอ้โหน้องยังไง
ค่ะให้พวกเราจากตะกร้า ให้เวลาชั้นละสิบวินาทีนะคะขออนุญาต สูสีกับเด็กๆด้วยนะคะสามารถขอบคุณค่ะโอ้โห
เฮ้ย ทิกเกอร์เก่งทิกเกอร์เก่งมากเลย
อันนี้ยิ้มหวานแล้วใช่ไหม
น่ารักมากเลยไข่ โมเน่เอาไข่มาจากไหน
ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเบาๆโอเคพอแล้วพอเอาไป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 
จ้าไป ไป ไป นี่ ใส่ไว้ใส่ไว้ เอาไปผัดกัน เอาตัวถือไว้ไว้ไว้เออถือไว้เอาอีกไหมคะเฮ้ยของโมเน่มีสองอันเลยเหรอ
แปด
เออ
อีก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 
สิบ
อีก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 
หมดเวลา
ว้าย
เจอแล้ว
ไป
ที่เด็กๆเก็บมานะคะ
ทำดี โอ้
ของตอนที่อยู่ในจานเนาะ เด็กๆมานั่งรอข้างบนได้เลย
ใครจะเอาน้ำส้มยกมือค่ะ จ้าก่อนจ้าหรือยังคะอ่าอ่าโอเค อ่า อ่ายิ้มหวานแม่ทีนึงเอ้ยเคน่ารัก ขี่ควายไหมอ๋อยิ้มแล้วเหรอ เออแซ่ชื่นใจมากเลย เออ เหรอ เออโซโซเก
เน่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 มาเร็วจับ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 มานี่มาเร็วมานี่
่ง เอ้ย แม่ดูลูกนะ
จับ จับลองจับไหมมานี่จับไหม จับจับลองจับลองจับ จับจับจับ
เอากลับบ้านไหม เอาตัวกลับด้วยแล้วโซตัวไหน มองกล้องแม่ก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ดูมองกล้องแม่ก่อนมาเร็วมาเร็วเอาไว้แม่แม่ไหมตัวน้องมันหิวข้าวอยู่ น้องน่ารักน้องอ้าน้องอ้าแต่อบอบเลยอ่ะเอาไหม
ปลูกต้นไม้ไหม
ไหนวันนี้อยากเล่นสไลเดอร์คนละกี่รอบสไลเดอร์คน สิบรอบ
โอ้โหเหมือนคนแข็งแรงอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่ลงได้นะคะกับ
อ่าน ไม่ได้กลัวเลอะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ใครที่ไม่อยากเล่น
เลอะเป็นอย่างนี้แหละลูก
เด็ก
ไปไป เลอะเลอะจีไม่ชอบ
ไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปคนเดียว
นี่ กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม